เกิดอะไรขึ้นนะครับ FC ควายช่างตั้มวิ่งหนีไปแล้ว ควายช่างตั้มวิ่งหนีไปแล้วมันอะไรกันนะโอ้โหไปแล้ว ควาย ช่างตั้มวิ่งหนีไปแล้วเฮ้ยมันปล่อยให้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ปล่อยมันไปได้ยังไงไม่มีเชือกมัดไว้อ่ะ
จับมันแล้ว
ฮะ อย่างเงี้ยมันไม่มีเชือกมันจะจับได้ไงเนี่ย ฮะ
จับเชือกเขาแม่มัน
เราคิดดูขังไว้นานๆเนี่ยเวลามันหลุดไปได้เนี่ยโอ้โหมันไปกระจายเลยนะ
บอกมากินหญ้าแล้ว
จนกว่ามันจะเหนื่อยมันไม่ได้หยุดนะเนี่ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะ FC โอ้โหไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปดักมันก่อน มันลงล่างไปแล้ว โอ้ลงล่างไปแล้วโอ้โหต้องไปดักฝั่งนี้ก่อนนะ โอ้ โอ้ไปไม่กลับเลยนะเฮ้ยเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถเนี้ยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยวิ่งตามควายจะทันไหมเนี่ย โอ้ นานๆนานๆมันได้ นานๆมันได้หลุดไปไง นี่นะโอ้โห FC นะครับนานๆมันได้หลุดไปแล้วมันวิ่งแล้วเราเดินเนี่ยเราจะตามทันไหมล่ะ ไม่ทัน เฮ้ยไม่เอาเชือกมาด้วยอ่ะ โอ้โหมันไปกระเจิงเลยนะน่ะ โอ้เราจะไปยังไงเนี่ยโอ้ นะ FC โอ้สถานการณ์ไม่ดีซะแล้วนะครับโอ้โหไปกระเจิงเลย อะ อะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้มันวิ่งตามไม่ทันหรอกนะครับยังไงก็ไม่ทันเพราะว่าควายมันวิ่งคนมันเดินเราจะวิ่งตามมาได้ไงมันกำลังห้าวเลย เพราะนานๆมันได้หลุด นะครับนานๆมันจะได้ออกหากินข้างนอกแบบนี้เนี่ยมัน โอ้ เหมือนมันได้รับอิสระไง มันวิ่งกระเจิงเลยนะ โอ้โหไปไม่คิดชีวิตเลยนะ โอ้ยมันจะไปทันมันไม่เหนื่อยง่ายๆหรอกควายน่ะ โอ้โหหมาไล่อีก โอ้ไม่ทันไม่ทันตามไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน โอ้ทำยังไงล่ะ นะครับ FC ต้องไปเอาไอ้นี่มาก่อนนะครับต้องไปเอารถมาถ้าไม่ได้รถไม่มีทางหรอก ไม่ทันไม่รู้มันไปไหนนะ ต้องกลับไปเอารถก่อน โอ้ยตายละ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้มันตามไม่ทันเราเดินเราจะวิ่งตามได้ไงมัน กำลังมันเยอะ กำลังควายเยอะ โอ้โหเป็นไปได้นะครับ FC โอ้โหควายวิ่ง หนี มันได้ไอ้นี่มันได้หลุดออกมาไงคือ มันต้องมัดในสนตะพายมันไว้ไง นี่เชือกมันไม่ได้ติดไปด้วย คราวนี้มันมีแต่สนตะพายอย่างเดียวโอ้โหงานเข้าเลยคราวนี้ จะไปจับมันได้ง่ายๆ จะจับมันได้ง่ายๆไหมล่ะ ไม่มีทางไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางเลยจับไม่ได้ง่ายๆนะ FC โอ้โห ควาย วิ่งหนีไปแล้ว โอ้ ไกลมากนะ FC โอ้โหสถานการณ์นะครับไม่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอารถก่อนไม่ทางเราวิ่งไม่ทันหรอก เกิดอะไรขึ้นนะ FC นะ ควายหลุดจากแหล่ง โอ้ตาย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 เดี๋ยวไปเอารถก่อนนะครับ FC